The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่องของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ รายการ The International Lawyer ค่ะ
The International Lawyer ท่านที่เคยได้ติดตามรายการรู้กฎหมายสบายใจนะครับ ก็อาจจะคุ้นเสียงของสุพิชาหรือต้นนาทีกันมาบ้างแล้ว เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นผู้จัดรายการในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ พวกเรามีการจัดรายการ แต่มีการใช้เสียงเท่านั้นค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เปิดกล้องโชว์ตัวจริง จึงมาขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสาวสุพิชาม่วงศรี นักศึกษาฝึกงาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มาฝึกงานที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 28 เมษายนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายต้นนาทีอนันตขาน นักศึกษาฝึกงานชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ สาขาภาษาเพื่ออาชีพนานาชาติครับ ฝึกงานอยู่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนครับ
ค่ะส่วนดิฉันนะคะ อินทุอร กาญจนกุญชรค่ะอยากจะบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษาฝึกงานเหมือนกัน แต่ว่าหน้าก็ไม่ให้แล้วนะคะ ดิฉันเป็นนักการทูตชำนาญการค่ะ ประจำอยู่ที่กลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ ภายในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมาตอนที่เป็นน้องๆจัดรายการรู้กฎหมายสบายใจเนี่ยดิฉันก็เป็นเบื้องหลังนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ข้างหลังค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ส่งไม้ต่อให้กับรายการ The International Lawyer อยากให้พี่ออนมาแนะนำเกี่ยวกับรายการนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือที่ผ่านมานะคะ กรมสนธิสัญญาเนี่ยเรามีรายการวิทยุ Saranrom นะคะ ในชื่อของรู้กฎหมายสบายใจค่ะ ทีนี้เนี่ยต่อไปนะคะ เราก็จะลองเปลี่ยนรูปแบบของรายการเล็กน้อยนะคะ รวมถึงชื่อของรายการด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็จะยังออกอากาศทางวิทยุ AM 1575 เหมือนเดิมนะคะ เราก็พยายามที่อยากจะเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามที่จะทำออกมาเป็น YouTube Podcast นะคะ ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะจากรู้กฎหมายสบายใจเป็น The International Lawyer นะคะ หรือแปลว่านักกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งความเป็นมาของรายการนี้นะคะ ก็คือเป็นดำริของท่านอธิบดีนะคะ ท่านสุพันธ์วษาโชติกยานถังนะคะ ที่ท่านอยากจะให้บุคลากรรุ่นใหม่ของกรมสนธิสัญญาในปัจจุบันนะคะ ได้มามีส่วนร่วมในการผลิตเนื้อหารายการดีๆ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เราก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมานะคะ มีสมาชิกมากกว่า 30 คนนะคะ แล้วก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาจัดรายการนะคะ จะไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรืออยู่เบื้องหลังนะคะ เพื่อ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวบุคลากรเหล่านี้ก็จะทยอยกันมาแนะนำตัวเองนะคะ แนะนำว่าเรียนอะไรกันมานะคะ มี background ยังไง ทำไมถึงมาเป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศในกรมสนธิสัญญาได้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรับผิดชอบงานอะไร ภารกิจอะไรนะคะ แล้วก็จะให้มาเล่าประสบการณ์ที่ประทับใจหรือที่น่าสนใจให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ค่ะ
พี่ออนครับแล้วก็เกี่ยวกับรายการเนี่ยผมได้ยินมาว่ารายการจะแบ่งออกเป็นหลายๆช่วง ซึ่งจะนำเสนอในหลายๆด้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือต่อไปเนี่ยนะคะ เราก็จะแทนที่เราจะพูดกันยาวๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นช่วงที่สั้นลงนะคะ ยกเว้นถ้ากรณีวันไหนที่เรามีกิจกรรมพิเศษ ก็อาจจะยังเป็น รายการยาวแบบเดิมนะคะ ทีนี้แบ่งเป็นหลายช่วงสั้นลงแล้วเราก็จะเอามาต่อกันให้เป็นรายการ 30 นาทีเหมือนเดิมนะคะ โดยช่วงต่างๆเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไปค่ะ เช่นช่วงของ Who We Are นะคะก็จะพูดถึงนี่เลยค่ะ The International Lawyer ชื่อของรายการเนี่ยคือบุคคลใช่ไหมคะ ใครกันนะที่คือนักกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ ก็เราก็จะพูดถึง ทั้งบุคคลสำคัญนะคะ ที่มีบทบาทด้านกฎหมายระหว่างประเทศของไทยนะคะ หรือว่าเป็นบุคลากรในปัจจุบันนะคะ หรือว่าเป็น counterpart ของเรานะคะ ผู้ที่เราได้ร่วมงานด้วย หรือถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเชิญแขกรับเชิญนะ ไม่ว่าจะเป็นจากองค์การระหว่างประเทศต่างๆ หรือนักวิชาการนะคะ มาพูดคุยให้ฟังกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีช่วง What we do นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมุ่ง ที่จะอธิบายภารกิจหรือกิจกรรมของกรมนะคะ ว่าเราทำอะไรกันกรมสนธิสัญญาทำอะไรนะคะ มีกิจกรรมอะไรนะคะ What we mean ก็คืออีกช่วงหนึ่ง อันเนี้ย เพราะว่านักกฎหมายเราเนี่ยนะคะ มักจะถูกคอมเมนต์ว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง เนี่ยนะคะ เราก็มีช่วง what we mean เพื่อเราจะได้มาอธิบายคำบางคำนะคะ ในทางกฎหมายเนี่ย อาจจะมีความหมายต่างจากคำความหมายโดยทั่วๆไปนะคะ เช่นอย่างคำว่า climate resilience climate mitigation climate change เนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะรู้คำศัพท์ในทางภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่ก็อาจจะมาอธิบายให้ฟังว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยเป็นศัพท์กฎหมายโดยเฉพาะเป็นคำละตินนะคะ jus cogens คืออะไรแบบนี้นะคะ pacta sunt servanda วันนี้ยังไม่บอกนะคะว่าคืออะไร ก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังมีเรื่องของ what we learn นะคะก็ จะมาเล่าเรื่องของ หลักกฎหมายระหว่างประเทศทั่วไปนะคะเป็นเหมือนแบบกฎหมายระหว่างประเทศ 101 อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจทฤษฎีต่างๆนะคะหรือ what we think นะคะ think นะคะก็อาจจะเป็น เรื่องของความเห็นของผู้ที่จะมาจัดรายการในวันนั้นๆนะคะว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นต่างๆเหล่านี้ยังไงนะอาจจะไปดูหนังไปดูสารคดีอะไรมาอยากจะเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับฟังกัน นี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ เห็นจากช่วงรายการแล้วนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ หนูจะคอยติดตามนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเราก็ขอฝากรายการ The International Lawyer ไว้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ช่วง Who We Are
สำหรับวันนี้นะคะหน่วยงานแรกที่จะมา เล่าเรื่องของตัวเองให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะก็คือกลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ เรามีนักการทูตอยู่ด้วยกัน3คนนะคะแล้วก็ เรา3คนนี่แหละที่เดี๋ยวจะได้มาจัดรายการแนะนำความรู้หรือเรื่องราวสาระดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะแล้วก็จะมีThe International Lawyers จากกองอื่นๆมาร่วมด้วยนะคะก็เดี๋ยวในคราวถัดๆไปเราก็จะแนะนำเจ้าหน้าที่จากกองเหล่านั้นนะคะ ทีนี้วันนี้นอกจากนักการทูต3คนแล้วนะคะเรายังมีน้องฝึกงานน้องน้อยของเรานะคะน้องสุพิชชา ก่อนอื่นเนี่ยจะขอแนะให้น้องสุพิชชาแนะนำตัวเองก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อสุพิชาม่วงศรีนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกงานชั้นปีที่ 4 คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่กลุ่มงานวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
แล้วก็แสดงฝีมือมาหลายงานแล้วนะคะถ้าเกิดท่านผู้ฟังได้ฟังรายการรู้กฎหมายสบายใจเวอร์ชันเก่าของเราเนี่ยก็จะจำเสียงน้องสุพิชาได้ วันนี้น้องจะมาช่วยมาคุยกันเนาะช่วยสัมภาษณ์นักการทูต3คนว่าเราทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากหัวหน้ากลุ่มวิชาการก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนักการทูตทั้ง3คนนะคะ เริ่มแรกเลยอยากให้พี่ต้าศิรวดีนะคะ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ อันนี้พี่ชื่อจิรวดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อต้าค่ะ ตอนนี้พี่อยู่กรมสนธิสัญญาในตำแหน่งของนักการทูตชำนาญการพิเศษ พี่ก็ รับราชการ ในตำแหน่งนักการทูตมา ตอนนี้ก็เป็นปีที่15นะคะ ว่าถ้าเกิดคนก็จะสงสัยว่าพี่ต้า เข้ามาอยู่ในกรมสนธิสัญญานี้ได้ยังไง นะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ต้องมีความรู้ทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศก่อน ก็ เมื่ออดีตย้อนไปเมื่อสักประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วที่ได้รับทุนรัฐบาลไทยไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศส คือพี่หลักการของพี่ก็คือพี่จบกฎหมาย จบคณะนิติศาสตร์นะคะจากธรรมศาสตร์ แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่กฤษฎีกาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา1 ปี หลังจากนั้นพี่ก็ไปสอบชิงทุนของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ได้รับทุนไปเรียนต่อระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก ทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากเรียนจบก็กลับมาตอนนี้ก็แล้วก็ครั้งแรกเลยก็รับราชการที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายกองที่พี่ทำงานครั้งแรกเลยในชีวิต ก็คือกองเขตแดน ซึ่งพี่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ทางด้านดูแลเรื่องเขตแดนไทยลาว ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากนั้นชีวิตการรับราชการของพี่ในกระทรวงก็ ดำเนินมาเรื่อยๆจากกองเขตแดนก็ย้ายไปอยู่ กองสนธิสัญญา ยังอยู่ในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ เมื่อจบกองสนธิสัญญาพี่ก็อยู่กองสนธิสัญญาน่าจะประมาณสัก7 ปี ซึ่งปกติ ก็ควรจะต้องออกประจำการแล้วเนาะ ก่อนที่จะออกประจำการพี่ก็ คิดว่าเราน่าจะออกไปนอกกรมสนธิสัญญาเพื่อที่จะไปเรียนรู้ การทำงานของกระทรวงในกรมอื่นๆพี่ก็ขอ ผู้บังคับบัญชาย้ายไปปฏิบัติราชการที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ1 ปี หลังจากนั้นพี่ก็ออกประจำการ ไปประจำการที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพริทอเรียที่สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ที่อยู่ที่แอฟริกาใต้4 ปี หลังจากนั้นก็กลับเข้ามารับราชการต่อที่กระทรวง แต่ยังไม่ได้กลับมาที่กรมโดยตรงไปอยู่อีกที่หนึ่งก่อนที่สถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการหลังจากนั้นปีหนึ่งพี่ก็กลับมาอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ค่ะ อันนี้เอาเท่านี้ไว้ก่อนค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
ตอนอยู่กองเขตแดนก็ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสพอดีเลยนะคะเพราะว่าด้านไทยลาวนี่ก็มี
มีส่วน
instruments ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คงจะเป็นเพราะว่าเข้ามาอยู่กองเขตแดนก็เนื่องจากว่าท่านอธิบดีสมัยนั้นคือท่านวีระชัยพลาไสยท่านเห็นว่าสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเขตแดน
อืม
ของประเทศไทยเนี่ยจัดทำขึ้นตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยยังใช้ชื่อว่าสยามแล้วก็ทำกับประเทศฝรั่งเศสเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนนั้นฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมของประเทศในแถบอินโดจีนเพราะฉะนั้นเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขตแดน ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นภาษาฝรั่งเศสดังนั้นจึงต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของผู้ที่มีความรู้ภาษาฝรั่งเศสเข้ามาช่วยงานของกองติ
อืม อืม
ถือว่าพี่ต้ามี ประสบการณ์ที่ยาวนานมากเลยนะคะ ค่ะ
<laughs>
คนต่อไปนะคะ จะให้พี่ออนอินทูออนค่ะ มา แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
อืมได้เลยค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่ออินทุออนกาญจนกุญชรนะคะชื่อเล่นคือออนค่ะ แต่ว่าวันนี้ห้ามปิดท้ายว่าพี่มีประสบการณ์ที่ยาวนานนะคะเพราะว่าพี่อายุยังน้อยอยู่นะคะ แต่ว่า ก็จริงๆก็เริ่มงานที่กรมสนธิสัญญามาตั้งแต่ช่วงประมาณปี49ปี50นะคะ ตอนนั้นก็จบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์มาค่ะปริญญาตรี สอบเข้ากระทรวงมาแล้วก็หลังจากนั้นได้ทุนพัชรกิติยาภานะคะไปเรียนปริญญาโทแล้วก็กลับมาที่กรมสนธิสัญญาอีกก็ ทำงานพักหนึ่งก็ได้ทุน ของกองทุนพัฒนาปิโตรเลียมนะคะก็ซึ่งเขาสนับสนุนข้าราชการในการไปเรียนนะคะก็ไปเรียนปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมที่อังกฤษนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่กรมเอเชียตะวันออกนะคะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะลาว อยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปประจำการที่นครกวางโจวนะคะประเทศจีนค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาที่กรมสนธิสัญญาอยู่กรมกฎหมายแล้วก็ย้ายมาอยู่กลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ไม่นานค่ะไม่นาน
โอเคค่ะงั้นคนถัดไปเป็นพี่หวานอริสาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หวานนะคะ อริสาสุคนธทรัพย์ค่ะ ก็เข้ากระทรวงมาแล้วประมาณเกือบ 11 ปีแล้วค่ะ เข้ามากระทรวงก็ด้วยการสอบเข้ามานะคะ เรียนจบจากคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทุนไปเรียนต่อด้านกฎหมาย EU ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ สอบเข้ามาที่กระทรวงเนี่ยก็ได้มาที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ กองแรกที่เข้ามาก็คือกองสนธิสัญญา ได้ทำงานกับพี่ต้า <laughs> นะคะ เราเคยเจอกันมานานแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับผิดชอบหลักเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดน แล้วก็ความตกลง MOU ต่างๆ ก็มีหน้าที่ รีวิวดู ช่วยดูเรื่องภาษา ช่วยดูเรื่องการจัดทำความตกลงต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ที่กรมองค์การระหว่างประเทศค่ะ ได้ทำเรื่องสิทธิมนุษยชน ตรงนั้นก็จะได้ดูประเด็นสิทธิมนุษยชนต่างๆ ทั้งที่ในกรอบ UN แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ หลังจากนั้นได้ไปประจำการค่ะที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสค่ะ ตรงนั้นก็ได้ทำหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ประเด็นกฎหมายเท่านั้นนะคะ ได้ดูเรื่องพิธีการทูตต่างๆ ได้เป็นเจ้าหน้าที่พิธีดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลคนไทยที่เดินทางมาประชุมมาปฏิบัติภารกิจที่กรุงปารีสนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ได้ดูงานในกรอบยูเนสโกด้วย ในกรอบยูเนสโกที่คนจะรู้จักกันก็อย่างเช่นเรื่องมรดกโลกหรือว่ามรดก ที่จับต้องไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้กลับมาทำงานที่กรมสนธิสัญญามาอยู่กับพี่ๆน้องๆตรงนี้ที่กลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
เรื่องยูเนสโกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องจัดสัก episode หนึ่งเนาะหรือหลายๆ episode เลยอยากจะฟังมากเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศยังไงมันทำอะไรกันบ้างเนาะคะต้องขอให้ท่านผู้ฟังรอติดตาม
หลังจากที่พวกพี่ๆได้แนะนำตัวกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะทราบถึงภารกิจแล้วก็งานที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ เริ่มจากพี่ต้าก่อนค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำว่ากลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศ มีที่มาอย่างไงนะคะ คือ ได้ยินชื่อว่ากลุ่มก็คือไม่ใช่กองนะคะนั้นหัวหน้ากลุ่มก็ยังไม่ใช่ระดับผู้อำนวยการกอง ที่กลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ ปีกว่าที่ผ่านมานะคะโดย ทางกรมเนี่ยมีความเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยโลกมันวิ่งไปรวดเร็วมากกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย มันขยายออกตามประเด็นสมัยก่อนกฎหมายระหว่างประเทศมันก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐเช่นเรื่องของเขตแดนเรื่องโบราณมากเรื่องเขตแดน วิธีการทำสนธิสัญญาทำยังไง หรือว่าเรื่องการค้า นะคะขายระหว่างประเทศแต่ปัจจุบันเนี้ย กฎหมายประเทศมันเข้าไปเกี่ยวข้องมันแทบจะเป็นยาดำที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐในหลายๆเรื่องอย่างเช่น อะไรที่มันเกี่ยวกับข้ามพรมแดนอย่างเช่น การใช้ทรัพยากรในทะเล นะคะซึ่ง รัฐทุกรัฐก็ มีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์จากทะเล ก็เริ่มมีประเด็นทางกฎหมายประเทศที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นหรือว่ามีเรื่องของการที่ใช้เราเดี๋ยวนี้โลกเราหมุนไปใช้อินเทอร์เน็ตกันในการติดต่อ ระหว่างกัน ก็อาจจะมีเรื่องของ cybercrime คนที่ไม่ซื่อสัตย์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
อืม อืม
ก็ต้องมีความร่วมมือกันระหว่างรัฐกับรัฐที่จะป้องกันและก็ไม่ให้เกิดให้การใช้อินเทอร์เน็ตไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยทางกรมก็มองเห็นว่ากรมตั้งมานี่60กว่าปีแล้ว องค์ความรู้กฎหมายเนี่ยโอ้โหแน่นมากเลยมีเอกสารหลักฐานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กรมก็คิดว่าเราควรจะเอา องค์ความรู้เหล่านี้แนวปฏิบัติในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติเอานำกฎหมายระหว่างประเทศมาปฏิบัติเนี่ยเรามีหลักฐานเรามีความรู้อะไรบ้างเราก็ ทางกรมก็เลยคิดว่าถ้ามีกลุ่มวิชาการขึ้นมา เป็นคนที่จะทำหน้าที่ในการรวบรวมองค์ความรู้นั้นจัดเก็บให้เป็นระบบ เพื่อประโยชน์อะไรประโยชน์ในการที่จะ แชร์แบ่งปันองค์ความรู้นี้ อย่างน้อยที่สุดให้กับข้าราชการของกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย แล้วก็แบ่งปันให้กับข้าราชการกระทรวงและข้าราชการของหน่วยราชการอื่นๆให้เขามีความรู้ทางกฎหมายประเทศเท่าเทียมกับอย่าง อาจจะไม่เท่าเทียมแต่ว่าให้มีความรู้เดินไปด้วยกันเพราะว่า ทางด้าน การต่างประเทศเนี่ยมันต้องอาศัยหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมมือกันนะคะ เมื่อมีองค์ความรู้แล้ว จัดเก็บยังไงแบ่งปันยังไงแล้วก็เผยแพร่ออกไป นี่คือ ที่มาของชื่อกลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศคือรวบรวมองค์ความรู้และแบ่งปันเผยแพร่องค์ความรู้ต่อไป ค่ะ ในส่วนของพี่ต้าก็ ตอนนี้ที่โปรเจกต์ที่อยู่ในมือของพี่ต้านะคะต้าก็กำลัง พัฒนาปรับปรุงระบบฐานข้อมูลของสนธิสัญญาสนธิสัญญามันเกี่ยวกับกรมสนธิสัญญายังไง กรมสนธิสัญญา มีหน้าที่ในการทำหน้าที่เป็นผู้เก็บรักษา สนธิสัญญาทั้งหมดที่ประเทศไทยได้ทำกับ รัฐต่างประเทศ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องเผยแพร่ ตัวสนธิสัญญานี้ให้กับประชาชนให้กับสาธารณชนได้ใช้ประโยชน์นะคะ ที่ก็ได้รับมอบหมายจากกรมให้ จัดระบบ ทำฐานข้อมูลของสนธิสัญญา ฐานข้อมูลมันก็มี2แบบเนาะ ฐานข้อมูลที่เป็น hard copy เป็นตัวเอกสารเป็นตัวสนธิสัญญาซึ่งบางฉบับ
อืม
อายุ
โบราณมากอืม
โบราณมากร้ อยปีขึ้นเก่าแก่มาก
อืม
เราต้องเก็บสนธิสัญญานี้ให้อยู่ในสภาพที่ มีอายุยืนยาวต่อไปได้อีก
อืม
ชั่วลูกชั่วหลาน
อืม
นี่คือภารกิจของกลุ่มวิชาการที่จะต้องทำแล้วก็นี่เป็นเรื่องของ hard copy เป็นตัวเอกสาร อีก ในมิติหนึ่งคือสนธิสัญญาที่เป็นในรูปของ electronic file กำลังทำเว็บไซต์ ฐานข้อมูลสนธิสัญญาให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถเข้ามาสืบค้น แล้วก็ได้ตัว หน้าสนธิสัญญาได้ตัวเอกสารสนธิสัญญาที่ตัวเองต้องการค้นไปใช้ประโยชน์ได้ ค่ะอันนี้ก็ตอนนี้นี่คือหน้าที่หลักๆของพี่ตาค่ะ
อืม เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำ Google สำหรับ ในเวอร์ชั่นของการค้นหาสนธิสัญญาที่ไทยเป็นภาคีเนี่ยก็เรียกว่านี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังก็คือพี่ต้าศิรวดีนะคะ
แต่เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่พี่ต้าคนเดียวนะคะพวกเราทุกคนที่นี่น้องๆทุกคนในกลุ่มวิชาการเราเป็นมดงานเราช่วยกันทำช่วยกันถ้าผลงานนี้สำเร็จก็ มาเป็นของพวกเราทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคนถัดไปนะคะเป็นพี่หวานค่ะ
ค่ะในส่วนของหวานนะคะ จะพูดได้ว่าคล้ายๆกับว่าดูภาพรวมของการพบปะกันของนักกฎหมายระหว่างประเทศตามที่ต่างๆอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ก็จะง่ายขึ้นนะคะเพราะว่างานของหวานเนี่ยก็คือดู ระดับแรกก็คือ UNGA เนี่ยว่าสมัชชาสหประชาชาติหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าสมัชชาสหประชาชาติแบ่งเวลาเขาไปประชุมกันเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นคณะกรรมการย่อยในส่วนของที่เราดูก็คือคณะกรรมการ6ซึ่งเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศดังนั้นเนี่ยก็จะมีนักกฎหมายระหว่างประเทศที่ส่วนใหญ่แล้วจะมาจาก ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศของประเทศต่างๆหรือว่ากระทรวงยุติธรรมก็แล้วแต่ประเทศนั้นนะคะก็จะไปพบปะกันที่นั่นก็จะดูภาพรวมเมื่อประเทศไทยไปส่งผู้แทนไปประชุมที่คณะกรรมการ6สมัชชาสหประชาชาตินอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะดูภาพรวมของ ILC หรือ International Law Commission ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มของนักวิชาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศที่ไปพบปะกันแล้วก็พูดคุยถึงว่าจะทำยังไงเพื่อการพัฒนากฎหมายระหว่างประเทศใหม่ๆขึ้นมาหรือว่าการสิ่งที่เรียกว่า codify ก็คือการนำสิ่งที่มีอยู่แล้วในกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเอามาทำให้เกิดเป็นรูปธรรม อันนี้มันก็จะดูภาพรวมเหมือนกันเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมีท่านวิลาวัณย์ มังคธนกุลนะคะเป็นสมาชิก ชาวไทยที่นั่งอยู่ใน International Law Commission นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะดูสมาคมเรียกว่าเป็นสมาคมนักกฎหมายระหว่างประเทศ ในระดับภูมิภาคเพราะว่าในระดับภูมิภาคเอเชียเนี่ยเราก็มีการพบปะกันเหมือนกันเราไม่ได้ไปแค่ที่ UN เท่านั้นเราก็จะมีไม่ว่าจะเป็นระดับอาเซียนระดับอาเซียนก็จะเรียกว่าASEAN Law Association หรือ ALA ก็จะเป็นสมาคมของนักกฎหมายชาวอาเซียน หรืออีกองค์กรหนึ่งก็คือ ALCO หรือว่าเป็นเรียกว่า Asian African Legal Consultative Organization เป็นการพบปะกันในระดับเอเชียและแอฟริกาก็อีกเช่นกันอันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ ผู้แทนของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายของประเทศต่างๆในทวีปเอเชียและแอฟริกาก็จะพบกันแล้วก็เพื่อพูดคุยในประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นฮอตประเด็นร้อน ในเวทีกฎหมายระหว่างประเทศค่ะก็อันนี้ก็เป็นสรุปภาพรวมของงานของพี่หวานที่นี่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจมากนะคะเพราะว่า ที่พี่หวานมีประสบการณ์มาเนี่ยวันก่อนเคยเล่าให้ออนฟัง ว่าพัฒนาการของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บนโต๊ะเจรจานะแต่ว่ามันมีกิจกรรมอะไร backstage หรือว่ากิจกรรมอะไรรอบด้านเนี่ยอีกเยอะแยะเลยการที่จะต้องไปจัด ไปพบเจอกับบุคคลต่างๆไปพบปะสังสรรค์คนทำ networking กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าสนใจมากซึ่งคราวหน้านะหรือว่าเมื่อไหร่มีโอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเชิญพี่หวานมาเล่ามา gossip multilateral platforms เนี่ยให้เราฟังกัน นะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคนถัดไปนะคะเป็นพี่ออนค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ตอนนี้ออนก็จะรับผิดชอบในส่วนของนี่แหละค่ะรู้กฎหมายสบายใจนะคะ เราก็จะเป็น focal point เป็นผู้ประสานงานหลักนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ในกรมสนธิสัญญาเนี่ยเข้ามาร่วมกัน ให้ข้อมูลข่าวสารความรู้ที่น่าสนใจนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เราก็อยากจะให้รายการ The International Lawyer เนี่ยเป็นรายการดีๆนะคะ ที่ให้ประโยชน์แล้วก็ เป็นช่องทางการสื่อสารที่มีคุณค่ากับสังคมค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะ เราก็คงจะแนะนำกันเท่านี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยว episode ต่อๆไปเราคงจะได้มาคุยกันอีกแน่นอนนะคะว่า เนี่ย บุคคลเหล่านี้ทำอะไรกันอย่างนี้แล้วในเนื้อหาสาระของงานที่ทำอ่ะมันมีอะไรบ้าง กฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง รอรับฟังเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
อืม
ดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกวันพุธ เวลา 6:30 นถึง 7:00 น และทางช่องวิทยุ Saranrom ใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ www.treaties.mfa.go.th ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุ Saranrom และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ